ต่อยท้องแล้วจุกไม่จุกจุกไม่จุกครับเอาแล้ว
แล้ว จุกโอ้โห ยังไงครับ โอ
เรียบร้อย
้แชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เราจะกลับมาครับในสัปดาห์หน้าเจอกับทางด้านสรันวันทอง
นักชกจากอเมริกาเดินดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับเอาหมัดหนึ่งสองครับที่แพ้ใครครับแต่ว่าอาวุธเสริมเนี่ยฮะหมัดและศอกครับเอาหมัดหนึ่งสองมาตัดลำตัวหน้าไว้ก่อนครับแล้วนี่ครับพยายามฟันยังไม่โดนครับเอา ถือว่าหมุนซ้ายหมุนขวาได้ดีครับ
โอ้นี่ครับต้องบอกว่าลูกพี่ของนั่นเดชนาคาเนี่ยไม่ได้มาครับแต่ดูอยู่ครับดูอยู่ต้องบอกว่า
พี่ครับอ้าวโอ้โหดูฮะดักด้วยหมัดครับหนึ่งสองครับถือว่าทำได้ดีครับโอ้โหแล้วดูฮะแหมคิจานี่ออกมาแล้วคิจานี่ต่อยว้าวว้าวแหมทีลูกนี้ครับไม่เจอครับเตะขานำไปก่อนครับโอ
โอ้้ยนี่ครับแม่หวาดเสียวครับจังหวะสับศอกดันครับล้มลงไปครับหยุดเลือดนิดนึงครับหางคิ้วซ้ายครับเหนือคิ้วซ้ายครับ ขีบวงในครับล้อครับคิจานี่ครับ ศอกกลับครับเดชนาคา ไม่เปิดโอกาสครับ โอ้หมัดขวาครับเอาครับโดนมีเอียงหรือเปล่าครับเอียงไหม โอ้แล้ววงในตี
เดินแล้วทำได้ไม่ได้ครับมียัดท้องหมัดหนึ่งสองครับยังไม่โดนโอ้โหโดนโต้ด้วยศอกสั้นๆครับแบบนี้อันตราย
ต้องมีครับไอ้ขวาสกัดเอาไว้เจอหมัดของคิจานี่ขึ้นมาตีวงในครับตีครับเอาครับ
โอ้
ตี
เอาแล้วครับเอาแหมเจอ
คะแนนต้องออกมาแบบนี้ครับเป็นนักคีจานี่ครับที่ชนะไปในยกที่สอง
โอ้
สิบต่อแปดครับ
โอ้แล้วดูครับแหมในขณะที่ เดินแล้วยังไงดีครับเกมยังไม่จบเกมยังไม่จบครับมีศอกขวามาอีกทีหนึ่งก็ซ้ำไปอีกทีหนึ่ง
ดูครับจังหวะคีจานี่ขย้ำแล้วครับโอ้ยศอก้
โอ ย
เอาครับ โอ้โดนเข้าไปครับเดชนาคา
ลงไม่ลง
โดนเข้าไปครับวินาทีทอง
ลงไม่ลงไม่ลง ลงไม่ลงเอ้าต่อยท้องแล้วจุกไม่จุกจุกไม่จุกครับเอาแล้ว
แล้ว จุกโอ้โหยังไงครับ โอ
เรียบร้อย
้ จบเลย
Blue corner คิจานี